เสียงร่ำลือที่ได้ยินกันมาว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรทรงความเป็นอมตะอายุยืนมาแล้วหลายพันปีโดยไม่แก่ ก็เป็นความน่าอัศจรรย์อีกประการหนึ่ง สำหรับชนชาวไทยในยุคปัจจุบัน จึงเชื่อกันว่า หลวงปู่ท่านพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง บรรลุความเป็นองค์อรหันต์ทรงอภิญญาหก สามารถสำแดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้ เหนือโลกและหลวงปู่ได้เจริญอิทธิบาทสี่ เพื่อให้มีชีพชนยั่งยืนด้วยรับคำสั่งจากพระมหากัสสปะเถระเจ้า เมื่อครั้งพุทธกาล ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่เทพโลกอุดร ให้หลวงปู่สำแดงบุญจริตปกปักรักษาพระศาสนากระทั่งสถิตสถาพรครบถ้วน ห้าพัน ปี ตามพุทธทำนายของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัม